สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเพิ่มพูนประสบการณ์ วิชาภาษาไทยกับครูแนนกันนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับชาดก เรื่องสุวรรณสามชาดกค่ะ ทั้งในแง่ของเนื้อเรื่องแล้วก็คติสอนใจที่ได้จากเรื่องนะคะ หากนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปรู้จักกับชาดกเรื่องนี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนที่คุณครูจะเล่าเรื่องสุวรรณสามชาดกให้นักเรียนฟัง คุณครูขอพูดถึงที่มาของชาดกเรื่องนี้ให้ฟังก่อนนะคะ สุวรรณสามชาดก เป็นชาดกหนึ่งในจำนวน10เรื่องในมหานิบาตชาดก ซึ่งกล่าวถึงการบำเพ็ญเมตตาบารมีของพระโพธิสัตว์ โดยเนื้อเรื่องเริ่มจากการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสปรารภภิกษุรูปหนึ่งที่บวชมาได้12พรรษา และต้องการลาสิกขาไปปรนนิบัติบิดามารดาของตน ที่กำลังตกระกำลำบาก ต้องขอทานชาวบ้านเลี้ยงชีวิตในแต่ละวัน พระภิกษุรูปนั้นได้ฟังธรรมเทศนาชื่อว่ามาตุโปสกสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้ากำลังแสดงแก่พุทธบริษัท ทำให้ท่านเปลี่ยนความคิดใหม่ว่าการบวชเป็นพระก็สามารถเลี้ยงดูบิดามารดาได้ จึงได้ตัดสินใจไม่ลาสิกขา และได้อาศัยอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตมาเลี้ยงดูท่านทั้งสอง จนทำให้พระภิกษุรูปนั้นผ่ายผอม แม้กระนั้น ท่านก็ยังได้รับคำติฉินนินทาจากพระสงฆ์รูปอื่นๆ โดยอ้างว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาตให้พระภิกษุประพฤติเช่นนี้ ทำให้ท่านลำบากใจมาก จึงได้หยุดการปรนนิบัติบิดามารดาไปพักหนึ่ง เรื่องราวการปรนนิบัติบิดามารดาทราบถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงกลับตรัสสรรเสริญว่าเป็นเรื่องที่ดีงาม แม้พระพุทธองค์เองก็ยังเคยได้ปรนนิบัติมาแล้วในอดีตชาติเหมือนกัน จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงเล่าเรื่องราวอดีตชาติของพระองค์ให้เหล่าพระภิกษุเหล่านั้นฟัง ซึ่งเรื่องที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเล่าก็คือ ชาดกเรื่องสุวรรณสามนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นเนื้อเรื่องของสุวรรณสามชาดกนะคะนักเรียน ในอดีตกาลมีนายพรานอยู่สองสหาย ทั้งสองคนรักใคร่กันมาก โดยทั้งสองตั้งใจว่าถ้าฝ่ายหนึ่งมีลูกสาว อีกฝ่ายหนึ่งมีลูกชาย ก็จะให้แต่งงานกัน เพื่อที่จะให้ครอบครัวของทั้งสองนั้น เกี่ยวดองกัน ผูกพันกัน ใกล้ชิดกันโดยไม่มีอะไรเสื่อมคลาย ต่อมาฝ่ายหนึ่งก็มีลูกชายชื่อว่าทุกูลกุมาร อีกฝ่ายหนึ่งมีลูกสาวชื่อว่าปาริกากุมารี เด็กทั้งสองคนมีรูปร่างหน้าตางดงาม สติปัญญาฉลาดเฉลียว และมีจิตใจตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เมื่อเติบโตขึ้นพ่อแม่ของทั้งสองก็ตกลงจะทำตามที่เคยตั้งใจไว้ คือให้ลูกของทั้งสองบ้านได้แต่งงานกัน แต่ทั้งทุกูลกุมารและปาริกากุมารี ต่างบอกกับพ่อและแม่ของตนว่า ไม่ต้องการแต่งงานกัน แม้จะรู้ดีว่าฝ่ายหนึ่งเป็นคนดี รูปร่างหน้าตางดงาม และเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็กก็ตาม ในที่สุดพ่อแม่ของทั้งสองก็ยังคงจัดงานแต่งงานให้จนได้ ถึงแม้ว่าทุกูลและปาริกาจะแต่งงานกันแล้ว แต่ต่างฝ่ายก็ยังคงประพฤติกันเสมือนกับเป็นเพื่อนกันตลอดมา ไม่เคยประพฤติต่อกันฉันสามีภรรยา ยิ่งไปกว่านั้นทั้งสองคนมีความปรารถนาตรงกันก็คือ ประสงค์จะออกบวชไม่อยากดำรงชีวิตอย่างชาวบ้านธรรมดา ซึ่งจะต้องพัวพันอยู่กับการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เพื่อเป็นอาหารบ้าง เพื่อป้องกันตนเองบ้าง เมื่อได้อ้อนวอนพ่อแม่อยู่เป็นเวลานาน ในที่สุดทั้งสองก็ได้รับคำอนุญาตให้ออกบวช และได้พากันเดินทางสู่ป่าใหญ่ พร้อมทั้งอธิษฐานออกบวช นุ่งห่มผ้าย้อมเปลือกไม้และไว้มวยผมอย่างดาบส บำเพ็ญธรรมอยู่ณศาลาในป่านั้น ด้วยความเมตตาอันมั่นคงของทั้งสองคน บรรดาสิงสาราสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่า ก็ต่างพากันมีเมตตาจิตต่อกัน ไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน และอยู่กินกันด้วยความสุขสำราญ ต่อมาพระอินทร์ได้เล็งเห็นว่าทั้งสองจะตาบอดเพราะกรรมเก่า จึงได้เสด็จลงมาแนะนำให้ทั้งสองมีบุตรด้วยกัน ทุกูลดาบสจึงถามว่า อาตมาบำเพ็ญพรตเพื่อความพ้นทุกข์ อาตมาจะมีบุตรได้อย่างไร อาตมาไม่ต้องการดำรงชีวิตอย่างคนธรรมดา ที่จะต้องทำให้ต้องวนเวียนอยู่ในความทุกข์อีก พระอินทร์ตรัสว่าท่านไม่จำเป็นต้องประพฤติปฏิบัติอย่างคนทั่วไป แต่ท่านจำเป็นต้องมีบุตรไว้ช่วยเหลือปรนนิบัติ ขอให้เชื่อข้าพเจ้าเถิด ท่านเพียงแต่เอามือลูบท้องนางปาริกาดาบสินี ในเวลาที่นางมีฤดู นางก็จะตั้งครรภ์ ลูกในครรภ์ของนางจะได้เป็นผู้ดูแลท่านทั้งสองต่อไป ต่อมาไม่นาน นางปาริกาดาบสินีก็ตั้งครรภ์แล้วคลอดบุตรมีผิวพรรณดุจสีทองออกมา จึงได้พากันตั้งชื่อว่า สุวรรณสามกุมาร นับตั้งแต่เกิดมา สุวรรณสามกุมารก็เป็นเด็กที่มีจิตใจเมตตาต่อสรรพสัตว์ เวลาที่บิดามารดาออกไปหาผลไม้ในป่า ก็จะมีเหล่ากินรีมาคอยดูแลและเป็นเพื่อนเล่น นอกจากนี้สุวรรณสามกุมารยังเป็นเด็กที่มีความฉลาดและกตัญญูกตเวที ทุกครั้งที่บิดามารดาออกไปหาผลไม้ก็จะคอยสังเกตเส้นทางไปกลับของท่านทั้งสองไว้ เพื่อว่าหากเกิดอันตรายขึ้นในอนาคตจะได้ออกมาติดตามและช่วยเหลือได้ทัน อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อทุกูลดาบสและนางปาริกาดาบสินีออกไปหาผลไม้ในป่า เผอิญฝนตกหนัก ทั้งสองจึงหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้จอมปลวก โดยไม่รู้ว่าที่จอมปลวกนั้นมีงูพิษอาศัยอยู่ เมื่องูตกใจจึงพ่นพิษออกมาป้องกันตัว พิษร้ายของงูได้เข้าตาของทั้งสอง จนทำให้ดวงตาของทั้งสองบอดสนิท ทุกูลดาบสและนางปาริกาดาบสินีจึงไม่สามารถที่จะกลับไปยังอาสมที่พักได้ สาเหตุที่ทำให้ดาบสทั้งสองต้องสูญเสียดวงตา เป็นเพราะกรรมเก่าในชาติก่อน เมื่อครั้งที่ทุกูลดาบสเกิดเป็นหมอรักษาดวงตา ปาริกาดาบสินีเกิดเป็นภรรยาของหมอ วันหนึ่ง หมอได้รักษาดวงตาของเศรษฐีคนหนึ่งจนหายขาดแล้ว แต่เศรษฐีไม่ยอมจ่ายค่ารักษา ภรรยาจึงบอกให้สามีปรุงยา และโกหกเศรษฐีว่าต้องใช้ยานี้ป้ายอีกครั้ง แล้วตาจะหายดี ฝ่ายเศรษฐีก็หลงเชื่อในสรรพคุณของยา จึงทำตาม ตาของเศรษฐีก็กลับมาบอดสนิทในไม่ช้า บาปกรรมที่ได้ทำไว้ในชาติก่อน ส่งผลให้ทั้งสองจะต้องตาบอดในชาติภพนี้ ฝ่ายสุวรรณสามไม่เห็นว่าบิดามารดากลับมายังอาสม จึงได้ออกติดตามหาเพราะใกล้เวลาพลบค่ำแล้ว พลางตะโกนเรียกเป็นระยะ ในที่สุดก็ได้พบบิดามารดาเดินวนเวียนอยู่ใกล้กับจอมปลวก เพราะในตาบอดสนิทหาทางกลับไม่ได้ สุวรรณสามจึงได้ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อบิดามารดาเล่าให้ฟัง สุวรรณสามก็ร้องไห้แล้วก็หัวเราะ บิดามารดาจึงถามว่าเหตุใดจึงร้องไห้และหัวเราะ สุวรรณสามจึงตอบว่า ที่ลูกร้องไห้เพราะบิดามารดาตาบอดเมื่อลูกอายุได้เพียง 16 ปีเท่านั้น แต่ที่หัวเราะเพราะดีใจว่าต่อไปนี้จะได้เลี้ยงดูบิดามารดาได้อย่างเต็มที่ สุวรรณสามกุมารได้ปลอบโยนท่านทั้งสอง และพากลับไปยังอาสม นับตั้งแต่นั้นมา สุวรรณสามกุมารก็ตั้งใจปรนนิบัติบิดามารดาเป็นอย่างดี เริ่มตั้งแต่จัดเก็บที่นอนหมอนมุ้ง จัดน้ำล้างหน้าบ้วนปาก จัดเตรียมผลไม้และหาน้ำใช้น้ำดื่มไว้พร้อม เมื่อบิดามารดาบริโภคแล้ว ตนเองจึงบริโภคทีหลัง นอกจากนี้ยังได้จัดแจงผูกราวเชือกโยงไว้กับอาสมไปยังที่ถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะ ที่พักกลางวัน ที่พักกลางคืน และที่เดินจงกรม เพื่อให้บิดามารดาเดินไปได้อย่างสะดวกในเวลาที่ตนออกไปหาผลไม้ในป่า อยู่มาวันหนึ่ง กษัตริย์แห่งเมืองพาราณสีพระนามว่า พระเจ้าปิลยักษ์ ได้เสด็จประพาสป่าล่าเนื้อในป่าหิมพานต์ตามลำพังพระองค์ พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นสุวรรณสามกุมารอยู่ท่ามกลางฝูงสัตว์กำลังลงไปตักน้ำที่ท่าเดียวกันกับพวกสัตว์ที่กำลังลงไปกินน้ำ จึงเกิดความสงสัยว่า สิ่งที่พระองค์เห็นนี้เป็นเทวดาหรือนาค เพราะในท่ามกลางป่าเขารำเนาไพรนี้ ไม่น่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่ได้ จึงได้ทรงตัดสินพระทัยที่จะยิงให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วเสด็จเข้าไปตรวจดูว่าเป็นอะไรกันแน่ ขณะที่สุวรรณสามกุมารนุ่งห่มผ้าเรียบร้อยแล้วหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ กำลังยกหม้อน้ำขึ้นวางบนบ่า พระเจ้าปิลยักษ์ทรงเห็นว่าเป็นโอกาสเหมาะ จึงได้ทรงยิงลูกศรอาบยาพิษไปถูกสีข้างด้านขวา ทะลุสีข้างด้านซ้าย ทำให้สุวรรณสามกุมารทรุดตัวลง เลือดไหลนองณที่ตรงนั้น ส่วนฝูงสัตว์ที่แวดล้อมสุวรรณสามกุมารก็พากันวิ่งแตกตื่นกระเจิดกระเจิงหนีเข้าป่ากันไป สุวรรณสามกุมารเมื่อรู้ว่าตนเองถูกยิง จึงได้รวบรวมสติประคองกายไม่ให้ล้มลงทีเดียว ค่อยๆวางหม้อน้ำลงแล้วกวาดทรายมาล้อมเอาไว้เพื่อไม่ให้หม้อน้ำล้ม จากนั้นนอนหันศีรษะไปทางอาสมที่บิดามารดาอยู่ อดกลั้นความเจ็บปวดทั้งหมด พลางมองหาที่มาของลูกศร แล้วพูดเรียกหาคนที่ยิงตนว่ายิงตนเพื่ออะไร ด้วยถ้อยคำอันไพเราะจับใจ ทำให้พระเจ้าปิลยักษ์ที่ทรงแอบทอดพระเนตรอยู่ได้ทรงฟังคำนั้น จึงเกิดความอัศจรรย์พระทัยที่สุวรรณสามกุมารไม่โกรธต่อผู้ที่ทำร้ายตน กลับเรียกหาด้วยถ้อยคำอันไพเราะ พระเจ้าปิลยักษ์จึงได้เสด็จออกจากที่ซ่อนและตรัสยอมรับว่าเป็นเจ้าของลูกศรอาบยาพิษนี้ สุวรรณสามกุมารจึงได้ถามถึงสาเหตุที่ยิงตน พระเจ้าปิลยักษ์ก็ตรัสตอบไปว่าที่โกรธเป็นเพราะสุวรรณสามกุมารเป็นต้นเหตุทำให้สัตว์ป่าวิ่งหนี สุวรรณสามกุมารจึงได้พูดชี้แจงไปว่า ตั้งแต่อยู่ในป่านี้ไม่มีสัตว์ตัวใดที่จะกลัวตน ไม่ว่าสัตว์ตัวนั้นจะเป็นสัตว์ดุร้ายหรือสัตว์น่ารัก ทำให้พระเจ้าปิลยักษ์ทรงยอมรับผิดในการกระทำครั้งนี้ว่า เพราะความโลภในการล่าสัตว์จึงได้ยิงคนบริสุทธิ์ แล้วตรัสถามสุวรรณสามกุมารว่า ตักน้ำไปให้ใคร เมื่อทราบว่ายังมีอีกสองชีวิตที่ตาบอดรอคอยการกลับไปของสุวรรณสามกุมาร จึงรู้สึกว่าตนมีความผิดอย่างมหันต์ที่ทำร้ายคนหนึ่ง แต่กระทบถึงอีกสองชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนที่สุวรรณสามกุมารจะสลบไป ได้ขอร้องให้พระเจ้าปิลยักษ์ช่วยดูแลบิดามารดาของตน พร้อมทั้งบอกเส้นทางไปยังอาสม พระเจ้าปิลยักษ์ทรงเสียพระทัยในการกระทำครั้งนี้ ทรงได้ทำตามที่สุวรรณสามกุมารร้องขอ ได้ทรงแบกหม้อน้ำมุ่งหน้าไปยังอาสม เมื่อไปถึงก็ได้หาโอกาสบอกเรื่องราวที่พระองค์ทรงยิงสุวรรณสามกุมาร ดาบสทั้งสองเมื่อทราบข่าวมิได้แสดงอาการโกรธเคืองพระเจ้าปิลยักษ์แต่อย่างใด แต่กลับร้องไห้คร่ำครวญที่บุตรชายต้องมาตายตั้งแต่วัยเยาว์ จึงได้ร้องขอให้พระเจ้าปิลยักษ์พาไปดูศพลูกชาย แม้พระเจ้าปิลยักษ์จะทรงห้ามปรามว่ามีสัตว์ร้ายมากมายในป่า ทั้งสองก็ไม่ยอมเชื่อฟัง ไม่กลัวสัตว์ป่าทั้งหลาย ผลสุดท้ายพระเจ้าปิลยักษ์ก็ทรงเสด็จพาทั้งสองไปดูศพลูกชายที่ริมฝั่งแม่น้ำ เมื่อไปถึงนางปาริกาดาบสินีก็ได้ตรวจดูร่างกายของบุตรชาย เห็นว่ายังไม่ตาย เพียงแต่สลบไปเท่านั้น จึงได้ตั้งสัจจะอธิษฐานถึงความดีที่สุวรรณสามกุมารได้ประพฤติปฏิบัติมาอย่างสม่ำเสมอ แม้บิดาก็ได้กระทำสัจจะอธิษฐานเช่นเดียวกัน เทพธิดาพระสุนทรีที่เคยเป็นมารดาของสุวรรณสามกุมารในชาติที่ 7 ก็ได้มาทำสัจจะอธิษฐานให้สุวรรณสามกุมารฟื้นขึ้นมาจากความตาย พอสิ้นคำอธิษฐานก็เกิดเหตุอัศจรรย์สี่อย่างขึ้นพร้อมกัน ก็คือสุวรรณสามกุมารฟื้นสติขึ้นมา ในตาของดาบสทั้งสองกลับมาหายเป็นปกติ พระอาทิตย์ทอแสงยามอรุณพอดี และสี่คนก็ลอยมาปรากฏที่หน้าอาสม สุวรรณสามกุมารหลังฟื้นขึ้นมา ก็ได้กราบแทบเท้าบิดามารดา และกล่าวคำอวยพรท่านทั้งสอง พร้อมทั้งแสดงธรรมให้พระเจ้าปิลยักษ์ยึดมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมในการปกครองบ้านเมือง พระเจ้าปิลยักษ์ก็ทรงรับรองว่าจะปฏิบัติตามทุกอย่าง แล้วตรัสอำลาดาบสทั้งสาม เสด็จกลับไปยังเมืองพาราณสี ส่วนทุกูลดาบส ปาริกาดาบสินี และสุวรรณสามกุมาร ก็ได้บำเพ็ญสมณธรรมต่อไป จนได้บรรลุฌานสมาบัติ เมื่อสิ้นอายุขัยก็ได้บังเกิดในพรหมโลก คติธรรมที่ได้จากชาดกเรื่องสุวรรณสามชาดก บุคคลใดเลี้ยงดูบิดามารดาโดยธรรม เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมแก้ไขคุ้มครองบุตรผู้เลี้ยงบิดามารดาผู้นั้น บุคคลใดเลี้ยงดูบิดามารดาโดยธรรม นักปราชญ์ทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลผู้นั้น และเมื่อบุคคลผู้นั้นจากโลกนี้ไปแล้ว เขาย่อมได้บันเทิงอยู่บนสวรรค์
นักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าเรื่องราวทั้งหมดของชาดกเรื่องสุวรรณสามชาดกเป็นอย่างไรนะคะ หากนักเรียนคนใดยังจดจำเรื่องราวหรือว่ายังไม่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดดี นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูช่วงคลิปก่อนหน้านี้ได้ค่ะ หรือว่าคลิกตามลิงก์ที่ครูแนบเอาไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ หากนักเรียนคนใดเข้าใจเนื้อหาเนื้อเรื่องดีแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบกิจกรรม ที่ครูแนบเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หากนักเรียนคนใดไม่สามารถที่จะพริ้นใบกิจกรรมออกมาได้ นักเรียนไม่ต้องเป็นกังวลใจไปค่ะ นักเรียนสามารถที่จะเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ ลงไปในกระดาษ A4 ค่ะ หรือว่าในกระดาษสมุดแบบฝึกหัดก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น แล้วก็เลขที่เอาไว้บนหัวกระดาษด้วยนะคะ จากนั้นนักเรียนถ่ายภาพค่ะ แล้วก็อัปโหลดไฟล์ภาพมาตามขั้นตอนที่แนบเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงเมื่อส่งมาแล้วคุณครูจะรีบตรวจกลับไปให้ค่ะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
Sound really fine.
บ๊ายบา
아 무렇지 않은 척.
ย